เออ อันนี้คืออะไรเนี่ย
Match found.
เจอละ มีแรงเดียวกันเจอกันสักที เบื่อว่ะ <sighs> พูดแล้วก็เซ็ง เป็นแบบนี้ตลอดเลย
Deathmatch. Warm up.
อ้าว ตกใจเลยสัตว์ เฮ้ย หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย พี่ว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะ เฮ้ย อ่ะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ทางพี่ละน้อง อันนี้คือพี่โชว์ขายขำเฉย ที่จริงมันไม่ใช่แบบนั้น เออ อ่ะ เอ้ย เฮ้ย ยังไงเนี่ย เฮ้ย ยังไงเนี่ย เอาเฮ้ย เฮ้ย อายเขาไหมเนี่ยน้อง ทำดีๆดิ พี่ชาย
Who am I kidding? My knees are gonna kill after this.
Fight!
Together!
เป็นแมปเฮียนี่มันไปไหนวะลืมแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ดิผมเล่นทุกวัน ผมเป็นโปรไง เนี่ยยิงแบบไม่เห็นคนอะงงปะ
Out of here!
ไม่ต้องตื่นเต้นน้อง พี่ทำประจำ ไม่ใช่ละ ปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ เนี่ย ปั๊บ เฮ้ย เมาส์มันเป็นอะไรวะ เมาส์ไม่ดีเนี่ย เฮ้ย เมาส์เป็นอะไรเนี่ย เมาส์ เฮ้ย น้อง เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เมาส์มันไม่เข้าหัวเลยอะทำไมมันลงอย่างเดียวเลยอะ เนี่ย เป็นอีกแล้ว เบื่อว่ะ โอ้โห เนี่ย เห็นว่าพอเมาส์มันดีมันก็เป็นแบบนี้แหละ นี่ไงเข้าหัว มีดเฮ้ย เลือด เฮ้ยมันไม่เข้าหัวเลยเนี่ย โอ้เฮ้ยเป้ามันอยู่ตรงไหนอะยิงโดนเป้าแล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะเนี่ย เกมมันบั๊กเนี่ย เฮ้ยปืนมันไม่ดีแล้วอันนี้ผมว่าปืนมันไม่ดีแล้วล่ะ นี่ อ่ะ
At ease, soldier.
โดนดิโดนดิโดนดิ โดนดิ โดนดิ โอ้เยอะแยะไปหมดเลยไอ้เหี้ย แค่นั้นเองน้องมันไม่มีอะไรเยอะเลยไอ้พวกเนี้ย เฮ้ยมึงจะมาไหนเนี่ย
See ya.
เอาเลือด เนี่ยพอผมเอาจิมก็เป็นอย่างเงี้ยแหละมันเป็นตลอดทำไมเป็นอย่างเงี้ย ดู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  โอ้ เฮ้ย พี่ว่ามันแปลกๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ยเกมวาโลที่ผมเล่นที่ผมรักเคย นี่ไง
Down and out.
นี่ไง โอ้ นี่ไง
10 kills remaining.
Now we're cooking.
เออเอ๊บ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 เอา ย่อหลบไม่ได้วะที่เนี้ย ล็อกเป้าหมาย โอ้
Five kills remaining.
Fires out.
เฮ้ยยิงได้21ตัวเลยนะ
Fires out.
โอ้ย
One kill remaining.
โหดไหม อยู่แล้วครับไม่ต้องตื่นเต้น เป็นไง ยิงกี่ตัว ยิงไป24ตัว ถือว่าเกินครึ่ง สำหรับแมตช์แรก เปิดยังเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยเปิดกี่โมง เปิดแล้วเหรอ จริงเหรอ ใช่อ๋อ ยังไม่เปิดนะครับผม มันนานเกินเนี่ย ยังไง
Match found.
ถ้าเปิดมาน่าจะแบบ เอาอะไรเจ็ดรังสิตอยู่นี่เนี่ยเจ็ดรังสิตเขานั่งอยู่นี่เนี่ยเฮ้ยขอเจ็ดดิ
Just take a seat. I got this.
ตัวนี้ยังโหดอยู่นะ ตาหน้า เอ้ยเลือกสักที่เหอะน้องโหเองเล่นกับพวก pro player เองก็เร็วหน่อยว่าเองจะลีลาโอเอทำไมเนี่ยเอ้ยอันนี้ตัวใหม่เหรอ เฮ้ยโมโหโมโหน้องเอารหัสป่ะน้อง โมโหเอารหัสป่ะน้อง ไปกดป่ะ เอาเฮ้ยไม่ใช่น้องไม่ที่เองเคยขอพี่เล่นไงแต่ว่าพี่ไม่ได้ให้เองไงใช่ป่ะล่ะเพราะปกติพี่เล่นเองไง
Match found.
พี่ขึ้นพวก Radiant อะชิวๆอะ Immortal อะไรเงี้ย โดนกูแค่นั้นแหละ
Go. Let's go.
สวัสดีครับน้องชาย ดูเจ็ตรังสิตไว้นะ ใช่น้อง เดี๋ยว มึงทัก Discord พี่มาก็ได้เอ้ยไม่ต้อง Discord เอา มึงทักพี่มาในเกมอะเอ้ยกูให้รหัสมึงที่ไหนวะตอนนั้นอะ TS ก็ได้เออเดี๋ยวมึงเข้าเดี๋ยวเข้า TS สัก TS นึงอะ ผมทักไป2 ปีใช่เหรอวะ <laughs> ใช่เหรอน้อง ธรรมดาสาวทักพี่มาเยอะจัดอะน้องเหี้ยเบื่อความหล่อเลยเหมือนกันบางทีก็อยากขี้เหร่ไหมเหี้ยพยายามบอกแม่แล้วว่าขอขี้เหร่หน่อยเฮ้ยวันเนี้ย ตื่นมาแม่งหล่อตลอดเลยนอนต่อก็แม่งยังไม่หายหล่อขนาดนอนต่อนะ อันนี้คือนอนต่อเลยคือยังไม่หายหล่อเลยเนี่ยเหี้ยเบื่อชิบหาย คุยกันอะไรวะ Hello my friend Hello Yo Hello hello hello
Yo,
Yeah
you play Jett
Yeah
Reloading.
Yo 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 yo
but I MVP นะ
See ya! Grenade! Ooh.
13
ดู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 ปานวาลีอ้า
Beacon here.
โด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 ไป เฮ้ยมันโปรปะวะเนี่ยยังไงเนี่ยเอ้ย ไอ้เฮียนี่ดักยิงกูอย่างเดียวเลยเนี่ย
Reloading.
กูทำอะไรกูทำอะไรอ่ะเฮ้ย
Dropping smoke.
มันแปลว่าอะไรเนี่ย แค่นั้นน้อง
Grounded.
ตาย พี่กำหนดชะตากรรมมันไว้หมดแล้ว เห็นปะ เห็นปะ
One down.
เก็บปืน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  เอา อะไรเอาปืนไปทำไมเนี่ยเอา
Three. I gotta wait.
โอ้
Reloading. Get out of my way!
เฮ้ยมึงกากเกินน้อง ทำอะไรเนี่ยไอ้รั่วไอ้ปิงตองเอ้ยเฮีย กากก็กาก เฮ้ย ปืนเปลี่ยนภาษาอีกโอ้ชีวิต เฮ้ยมึงไม่สไลด์ออกมาแบบ มันไม่เอาอะไรเลยหรือไงวะเนี่ย
You had your fun. My turn.
คมจริงยิงโดนหัวเข่าตลอดเลย
Blocking sight. Blocking sight. Satchel out.
Joke's over! You're dead!
Reloading.
นี่ โอ้ มันมีได้ไงวะ
Done.
That's three.
ชีวิตมันดูลำบากเนาะเล่นเกมเฮียเนี่ย
Dim beacon down.
ยังไงเนี่ย มาตัดมาตัดมาเฮียจอกตัด
Blocking sight. I gotta wait. Here comes the party!
ว้าย
Four.
ว้าย
Yikes.
เจสรังสิตถ้ายิงคมเหมือนบิดตอนนี้คงเป็นโปรเพลเยอร์
จริงๆครับจริงครับอันนี้เห็นด้วยนะ
Night night. 3.
อะไรอ่ะ โอ้โห มันไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย
Have one of these.
That's three.
I shot somebody. Reloading.
And four. Open up the sky.
อ้าวทำไมไม่ปิดวะ จะเอ๋
Grounded.
มันเกมมันแบบ ไม่ใช่อ่ะคือมันไม่ใช่แนวอ่ะเอาตรงอ่ะเอ้ย น้องเอาไปเล่นเถอะ เดี๋ยว เล่นไอ้นี่ดีกว่า FiveM ดีกว่า